มายเนี่ยชื่นชอบกีตาร์มาก ตอนนี้สะสมไว้เท่าไหร่ละคะ
เยอะประมาณหนึ่ง หลักหลักก็หลักร้อยบวกลบอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเข้าเข้าออกแหละมันมีการเทรด
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
หลักร้อยบวกลบนะครับแต่มันเป็นการเทรดแล้วเป็นเหมือนสิ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กเรา
โห
อืม
เริ่ม ซื้อขายกีตาร์ตั้งแต่อายุสิบสี่ได้สิบสาม สิบสาม สิบสามกว่า
อืม
เราก็อยากพัฒนา รุ่นต่างๆพอสักสิบหก สิบเจ็ดเรารู้สึกว่าอ๋อมันก็สามารถสร้างค่าขนมได้นี่หว่าสิบหก สิบเจ็ดแล้วก็เทรด
อ
ก็ได้ค่าขนืมอะไรก็ว่าไปส่วนตัวนี้
ม
<coughs> ทีมงานบอกว่าเฮ้ยลองเตรียมกีตาร์ตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะไม่ขาย
อืม
มาให้หน่อย ก็เลยเตรียมตัวแรกที่ที่เราเคยเห็นในนิตยสารตอนป หก มีเพื่อนเขาเอาหนังสือนิตยสารชื่อกีตาร์แม็กมาสองเล่ม
อืม
ยื่นให้เรา เราก็อยากรู้ก็อ่านอ่านทุกหน้าแล้วมาเจอหน้าหนึ่งมันมีรูปกีตาร์ตัวเนี้ย
อืม
ของนักสะสมคนหนึ่งซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์เพลงตอนนั้นชื่อชื่อพี่ลงสเตอร์ครับเราก็เลยแบบฝังใจ
อืม ว่าต้องมีให้ได้
ตอนแรกมันขาวสวยกว่านี้นะตอนนี้มันอาจจะเหลืองๆหน่อยเราก็เลยแบบเอออยากได้ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้อยากเล่นกีตาร์ก็ลากยาวมาถึงทุกวันนี้ครับ
อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ขายแน่
ไม่ขายไม่ขาย
เราพูดถึงชื่อว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เรียกว่าติดเทรนด์ทวิตตลอดเลย ถามว่าทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
ผมว่าเปลี่ยนนิดหน่อยนะอืม
อืม
ไปที่ไหนก็จะมีคนแบบว่าจำได้มากขึ้น เพราะแต่ก่อน target ของของโปนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ แม่แม่ป้าป้าอะไรเงี้ยเออแบบว่าจำได้อะไรเงี้ย
ๆอ้าวไม่ต้องหันมาทางนี้ด้วยค่ะ
เออเราเราเราให้ฟังเราให้ฟังแต่ว่าเอ่อทุกวันนี้ก็เอ่อจะมีแบบแก๊งวัยรุ่นที่เขาแบบจะรู้จักเรามากขึ้นก็ก็รู้สึกว่าเออมัน
ไม่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้แบบ target มันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ของผมก็ต่างเยอะเลยครับโดยเฉพาะกับ การมี participation ส่วนร่วมกับต่างชาติเพราะว่าทั้งในโซเชียลมีเดียหรือเวลาเราไปต่างชาติล่าสุดสมมติเราไปสิงคโปร์ไปทำธุระเราก็เจอคนคนสิงคโปร์หรือว่าคนมาเลเซียอย่างเงี้ยครับเขาเข้ามาทักหรือว่าเวลาไปสนามบินที่ต่างๆก็จะมีพี่ๆเขาอาจจะมาขอถ่ายรูปเยอะขึ้น ก็เหมือนเป็นแบบ ความรู้สึกดีๆที่เขาแบบเออบอกมาถึงเราว่าเขาก็ชื่นชอบเราเขาก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันก็ก็เป็นอะไรที่เราก็รู้สึกดีครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมเลยก็คือด้อมของทั้งคู่คือเหนียวแน่นมากแล้วก็เปย์สุดๆนะคะ <laughs> ดอกไม้เงินนี่โอ้โหบานสะพรั่งถามตรงๆเลยนะคะหนักสุดที่เคยได้นี่เท่าไหร่
โปรได้เท่าไหร่โปรได้เท่าไหร่
คือเอ่อ คือเรียกว่าแบบได้เป็นแผงใหญ่มากจนจนจนทางออฟฟิศบอกว่าแบบ มันยัดเข้าออฟฟิศไม่ไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ย
ดอกไม้เงินเนี่ยนะยัดเข้าออฟฟิศไม่ได้โอ้โห
ใช่ครับ <coughs> ก็แบบว่าสูงมากแบบ สองจุดห้า เมตรหรืออะไรเงี้ยใดๆแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็คือ
อืม อืม
คือเลยเลยทำให้รู้ว่าแบบโอ้เป็นแฟนๆแบบไม่ใช่แค่ที่ไทยแบบแบบ
อืม
แบบจากทั่วโลกจริงๆเพราะว่าเขาจะติดแบบ ติดข้อความมาติดจดหมายมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆ
ผมได้มาผมยังไม่ได้เคลียร์ให้หมดผมเคลียร์เป็นล็อตๆเก็บไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำบัญชี
อืม อ
ชัดเจนเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่มาถ่ายรายการเริ่มเพิ่งได้ดอกไม้มาประมาณสองเดือน
ืม อ
สองเดือนที่เริ่มืได้เยอะๆนะครับ
ม อืม
ก็ ผมมองว่ามันเป็นเหมือนความรู้สึกดีๆ จากจากหลากหลากหลายประเทศ เพราะว่าไม่ใช่แค่ดอกไม้บางทีบางคนเขาเขียนการ์ดมา
อืม
ผมก็จะอ่านทุกทุกใบ
อืม
ผมก็จะเห็นว่าโอ้โหบางคนเขาอุตส่าห์แบบ บินมาดูคอนเสิร์ตที่กรุงเทพ จากอเมริกาจาก
อืม
มีอิตาลีมาคนหนึ่ง
เออแต่เราอยากรู้ว่าแม้แต่ต่างชาติเขาก็มี culture การให้ดอกไม้เงินหรือเขาเรียนรู้ว่าด้อมไทยทำแบบนี้กัน
ผมว่าเขาเรียนรู้
เขาอาจจะ
ใช่ไหม
ผมเขาเรียนรู้
เรียนรู้ใช่ครับ
ใช่ไหม
วิชามาจากร้านนั้นอะไรเงี้ยทำอยู่ประมาณถ้าเต็มที่ก็หกเดือนนะซึ่งผมว่ามันมันก็เป็น skill ที่น่าสนใจนะ
ซึบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้ดื่มเลยนะ
หน้าหน้าเราแบบหน้าแบบว่าไปแล้วเหรอ
ทำไมเพื่อนเคลิ้มอ่ะ
วันนี้ม็อกเทลโปรหวานแล้วเจอพี่แอฟเข้าไปคือหวานมากขึ้นไปอีก
ทำไมหน้าแดงงั้นนะ
ปากมันแดงว่าสะท้อนไปที่หน้า
เบื่อมากว่าทำไมแม่ได้ตลอดเลยอ่ะ
One day with you แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะแต่ว่า
ได้ข่าวว่านั่งเฉย